สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ซาอุดรนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปเที่ยวเวียงจันทร์นะครับ แต่ตอนนี้ ไปไม่ทันแล้วครับ จะ6 โมงเย็นแล้ว ก็เลยพักที่อุดรก่อนนะครับ คืนหนึ่ง เห็นไหมครับสถานีรถไฟ ที่ตลาดนะครับ อันนี้ต้องเดินทางไปหาที่พักก่อนนะครับ คืนหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวจะเดินเที่ยวตลาดก่อนนะครับ ไปหาที่พักก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่มีที่นอนนอนข้างถนนอีก พรุ่งนี้ค่อยไปเวียงจันทร์นะครับ ดูสาวอุดรนะครับ สวยๆ อ๋อเนี่ย
ไปนั่งท่าเล่น เออแล้วก็ช่วยเลยน้ำดี
<laughs> น้องอันนี้เรียกว่าตลาดอะไร ตลาดอะไรตรงนี้ ตลาดอะไรตรงเนี้ย UV UD UD เหรอ มันไอ้นี่มันอยู่ตรงไหนเซ็นทรัล เซ็นทรัล อ๋อไปเดินไปไกลไหม ได้ใกล้เหรอ เหรอ อ๋อโอเคโอเค ตลาดอะไรก็ไม่รู้นะครับ UD เดินไปดูก่อนดีกว่า โอ้โห น้ำพุ สวยมากเลย น้ำพุอะไรวะ เจ๋งอ่ะ ครับ ตอนนี้ก็ได้ที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะออกไปเดินเที่ยวในเมืองอุดรกันนะครับ ครับ เราจะออกไปเดินเที่ยวกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมเดิน อยู่ในตลาดอุดรนะครับ เดินไปจองตั๋วไปเวียงจันทร์ก่อนครับ ข้างหน้านู้นก็เป็นเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลอุดร บขส.อุดรนี่เหรอที่จองตั๋วไปเวียงจันทร์ ข้างใน
99ค่ะบขส
ด้วยเนาะ
นี่บขส
ไหน
นี่ไง
อ๋อ ไปเวียงจันทร์ได้เนาะจองตั๋วไปได้เนาะ นี่ครับ จะจองตั๋วไปเที่ยวเวียงจันทร์นะครับ นี่บขส.อุดรนะครับ อ๋อ บขส.อุดร ครับจองตั๋วก่อนนี่ครับจะมา ดูที่ขายตั๋วไปเวียงจันทร์ก่อนนะครับ ข้างในนี่นะครับ กรุงเทพไม่ใช่ นี่ครับ ซื้อตั๋วไปเวียงจันทร์ ตรงนี้เลย จำหน่ายตั๋วโดยสารไประหว่างประเทศ นี่ครับเวียงจันทร์ อุดรเวียงจันทร์นะครับ แต่เขาขายวันต่อวันนะครับเที่ยวแรกก็7 โมงเช้าพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาซื้อตั๋วพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นสถานีขนส่งอุดรนะครับ เหมือนบขส.อุดรนะฮะ เดินออกมาก็จะเป็นถนนสายนี้ครับ ก็จะเดินไปเข้าเซ็นทรัลอุดรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเที่ยวเซ็นทรัลกัน นี่นะครับเดินมาเดินไปนะครับ นี่ครับข้างหน้าเซ็นทรัลอุดร
ไปเข้าไปห้านี่ ผมนี่ก็เป็นคนที่นั่งหมดละ
ข้างหน้านี้ครับเซ็นทรัลอุดรที่เขียนว่าโรบินสันเนี่ย อันเดียวกันนะ
355 บาท
นี่ครับเซ็นทรัลอุดร ถนนสายนี้ก็ไปบขส.ที่เดินไปเวียงจันทร์ครับที่ไปเวียงจันทร์หน้า อันนี้หน้าห้างเซ็นทรัลอุดรนะครับ
ไปเพราะมันแพงสวยมามันไปลงมันแพงเลยอ่ะ
สวยจังเลยครับ มีน้ำพุด้วย เอา ใครมาดับน้ำวะ โอ้ยสวยครับ อุดรนี่เจริญมากเลยนะครับมีทั้งสนามบิน มีทั้งรถโดยสารที่จะเดินทางไป เวียงจันทร์นะครับเพื่อนบ้านเลย ไม่ธรรมดานะครับอุดร ห้างเซ็นทรัลเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวในห้างก่อนครับ โอ้โหน้ำพุสวยจังเลย นี่ครับห้างเซ็นทรัลอุดร เดี๋ยวไปหาแลกเงินกีบก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เข้าไปเที่ยวเซ็นทรัลออกมาแล้ว ผมก็จะเดินไปหากินหาของกินก่อนนะครับ โอ้น้ำพุ ตรงนี้นะ ดูมุม360องศานะครับ หน้าเซ็นทรัลอุดรนะครับ เดี๋ยวไปหาของกินก่อน เชียงใหม่นครพนม รถมาตรงนี้เลย ไปทางไหนวะเนี่ย มืดจังเลย มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มี เดินไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะครับ ไปหาของกินก่อนครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ ตลาดอะไรเนี่ย ตลาดปรีชา กุ้งโอ่ง สาขาใหม่ ก็มีดอกไม้ขายนะครับ เดี๋ยวไปหาของกินก่อนดีกว่า เงินกีบไม่มีให้แลกนะครับ เขางดเลิกแลกไปแล้ว สงสัยจะเป็นแลกที่ เวียงจันทร์นะครับ ร้านปีชา เอ๊ของกินไม่ค่อยมีหรือวะ
มันบ่น้อยนี่
เราก็เดินเที่ยวตลาดกันนะครับ เนี่ยขายนะ ผมสาวอุดรนะครับ <coughs>
ว่า แม่ว่าหิวอยากกินข้าว วิ่งมา
โอ้ขายกระต่าย
รับถามว่าทำคุณหรอ
อันนี้อะไรวะเนี่ยเซ็นเตอร์พอยต์
50 บาทค่าธรรมเนียมผมไปโอนต่างธนาคาร
ตอนตลาดนู้นมีของกินเยอะนะครับ นี่อะไรเซ็นเตอร์พอยต์ ข้ามถนนก่อนครับ เขาจะชนเรา โอ้โหเขาขายของกินเพียบเลย
รอไหมครับ รอเครื่องจ้า
เราไปเที่ยวฝั่งนู้นกันนะครับ เขาขายอะไรกันวะเนี่ย KFC อุดร ข้ามหลวง นี่ขายแล้วเสื้อผ้าเยอะจังเลย ตอนกลางวันมารอบนึงแล้วนะครับตรงนี้ หนุ่มไม่ค้า สาขานักศึกษา ดูไหมคะน่ารักนะ ของกินไม่มีเลยตลาดนี้ มีแต่เสื้อผ้านะครับตลาดนี้ ดูก่อน เฮ้ยผมสาวอุดร โอ้ยโทษโทษ เดินไปดูมุมนี้ดีกว่า สาวอุดร โอ้ยตลาดอะไรวะ เออโอ้นี่ไงห้าง ห้างอะไรวะ เดินเน็ก นะครับ เดินเน็กอุดร ไม่มีอะไรเลย ดูไหมคะสวยใช่ไหม เออ เดินมาสุดตลาดเลยนะครับ มาหลังเดินนิกเลย หมดแล้ว เอ้า เฮ้ย ลืมเหรอวะ ครับ ตรงนู้นนะครับ ห้างเซ็นทรัลอุดร ถัดผมไปเสาไฟหนึ่งนี่ก็เป็นบขส.ที่ซื้อตั๋วไปเวียงจันทร์นะครับ อุดรเวียงจันทร์ อันนี้ผมจะเดินกลับที่พักนะครับ นี่ครับ ตามผมไปนะครับ ด้านหลังผมนะครับ เป็นบขส.อุดรครับที่จำหน่ายตั๋ว รถบัสโดยสารไปเวียงจันทร์ครับ จากอุดรไปเวียงจันทร์ นู่นตรงสี่แยก ข้างหลังผมนู่นก็เป็นเซ็นทรัลอุดรนะครับ เดินไป100 เมตร แล้วก็จากเซ็นทรัลอุดรไปอีกประมาณ 200-300 เมตร ก็ถึงตลาดอุดรนะครับ ที่ผมไปกินข้าวมา นี่นะครับที่พักผมวันนี้ครับพาราไดซ์พาร์คทีแมนชั่น นี่ครับเดินเข้าไปนี่ครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับหลังจากเดินมาจนเหนื่อยปวดขาหมดแล้วครับ นี่ครับห้องพัก ครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เตรียมตัวไปเที่ยวเวียงจันทร์นะครับ ต้องตื่นไปจองตั๋ว 7 โมงเช้าครับพรุ่งนี้ครับ นอนหลับก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เจอกันครับ